ทีนี้มาเล่นในเรื่องของเรียนมังเดี๋ยวเรา
เรียนไม่ได้เรียนหนังสือ อ๋อ
ทุเรียน ของกินเรามาเล่นในเรื่องของของกินกันมั่งทุเรียนต้องบอกว่าเราเนี่ยรู้จักรายเรียนแล้วนะ
ค่ะ
เรียนเบตงมังไล่มังทีนี้มาเล่ในจังหวัดพัทลุงมังมาเล่เรียนพัทลุง
อ่า อ่า
ทุเรียนภูบรรทัดจากจังหวัดพัทลุงค่ะทุเรียนคุณภาพสูงรสชาติหอมหวานกลมกล่อมมีอัตลักษณ์คลื่นลูกใหม่ทุเรียนใต้ที่น่าจับตามองค่ะ จากความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่และก็ความลงตัวของภูมิประเทศและสภาพอากาศในโซนเทือกเขาบรรทัดตั้งแต่อำเภอป่าพยอมซี่บรรพตซี่นครินทร์กงล่าตะโมดไปจนถึงอำเภอป่าบอนค่ะส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรมีความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะผลไม้ชนิดต่างๆค่ะรวมทั้งทุเรียนที่มีรสชาติหวานมันกลมกล่อมและก็แตกต่างไปจากจังหวัดอื่นๆที่เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคในจังหวัดพัทลุงเป็นอย่างมากค่ะโดยปัจจุบันนะคะก็มีกลุ่มเกษตรกรในตำบลเข้าปูอำเภอซี่บรรพตได้ร่วมตัวเป็นกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ค่ะเพื่อพัฒนาและการบริการจัดการให้ผลผลิตทุเรียนนั้นมีคุณภาพและก็เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นทุเรียนระดับพรีเมียมนะคะให้ผู้บริโภคนั้นได้กินทุเรียนคุณภาพสูงในราคาที่ย่อมเยาสามารถจับต้องได้พร้อมทางการทำตลาดนะคะทางการทำประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นรู้จักได้มากขึ้นโดยเฉพาะปีนี้ค่ะเรียนภูบรรทัดก็จะมีผลผลิตออกมาสู่ตลาดในตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมมาจนถึงสิงหาคมนี้ค่ะ
อืม นายวิทิสันมิตรพันธ์ประธานกลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่เขาปูสีบันพอดก็ได้บอกค่ะว่าทุเรียนภูบรรทัดจังหวัดพัทลุงเนี่ยยังไม่เป็นเทโรจักของคนกินเนี่ยนะภายนอกแบบหมักนักเลย
ค่ะ
โดยรสชาติเทร้อยเป็นเทต้องการของผู้บริโภคในพื้นที่ค่ะก็เลยไม่ได้ส่งไปขายต่างจังหวัดแต่ว่าปัจจุบันค่ะมีการรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนก็เลยมีความเห็นรวมกันว่าควรทำประชาสัมพันธ์เผยแผ่ให้ผู้บริโภคต่างจังหวัดเนี่ยได้รับรู้แล้วก็มีโอกาสได้กินลูกเรียนภูบรรทัดของพัทลุงได้ค่ะด้านนายทรงศักดิ์ไม่สุขเลขานุการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนลูกเรียนแปลงใหญ่เขาปูก็ยืนยันถึงรสชาติของลูกเรียนภูบรรทัดค่ะว่ามีความร้อยเมแพเทอื่นได้รับมาตรฐาน GAP มีราคาที่จับต้องได้และก็คนไทยนะควรได้กินค่ะขณะที่นายขนองศักดิ์นูสังเกษตรกรอีกรายหนึ่งก็บอกค่ะว่าลูกเรียนภูบรรทัดเนี่ยมีมาหลายสิบปีแล้วนะแต่ว่าคนทานอกเนี่ยยังรู้จักหน่อยซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายหากคนไทยรับรู้กันอย่างกว้างขวางค่ะก็เชื่อว่าจะเป็นที่ต้องการของลาดเนี่ยเป็นอย่างมากนั่นเองค่ะ
ค่ะ ขณะที่นายสำรองรักชุมผู้ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทุเรียนภูบรรทัดก็ได้ระบุนะคะว่าทุเรียนภูบรรทัดนั้นมีคุณภาพสูงด้วยปัจจัยสำคัญก็คือสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศและการเลธาตุอาหารในดินที่สมบูรณ์
อืม
และก็เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ป่าต้นน้ำเชิงภูเขาทำให้เกิดรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แต่เนื่องจากยังไม่มีการโปรโมทแบบจริงจังนะคะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยยังไม่ขายโลจักดังนั้นค่ะทางกลุ่มจึงได้รวมกันสร้างแบรนด์ทุเรียนภูบรรทัดขึ้นมาเพื่อการขับเคลื่อนการตลาดค่ะโดยมีภาคส่วนต่างๆนะคะเข้ามาให้การสนับสนุนเพื่อทุเรียนจากพัทลุงนั้นได้ส่งถึงผู้บริโภคได้ทั่วประเทศ
อืม ค่ะ
รวมทั้งการส่งออกต่างประเทศกัน แต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนไทยได้กินเรียนภูบรรทัดสักหนนะ
ค่ะ
จะติดใจและก็ซื้อหลบไปกินหลาวแน่นอน
โอ้โห แล้ว